สวัสดีค่ะแม่แอน
ปล่อยมันดง
เอาเอา
น้องเกด
น้องกา
<laughs> เฮ้ย <laughs> ยังไงอะกายเพิ่งตื่นอ่าวันจะมาทำอะไรฮะ
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ไต้หวันนะคะ
อ่า
ที่เกาะเผิง
Penghu ค่ะหมาเต็มค่ะหมาวันนี้มาทำอะไรคะมาเล่นกับหมานะ
อ่า เรามาเล่นกับม้าค่ะ
โอ้โอ้นี่พันธุ์อะไรฮะ
เนี่ยม้าเต็มเลยม้า
เออหมาหมานี่หมาเหรอไม่ใช่หมาแล้ว
ใช่ไม่ใช่
เกสนี่อะไรฮะ
หมา
เออหมาเหรอคะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ให้มองไปทางโน้นค่ะ
<laughs> หมาพันธุ์ไซบีเรียนเนี่ย โอ้ทางนู้นเนี่ย
เราจะขี่
โอ้ โอ้มีม้าโอ้มาเอาม้าหรือหมาคะนะแต่มันอยู่คู่กันงั้นฮะฮะมันไม่กัดกันด้วยเหรอฮะนี่ม้าค่ะม้าเต็มเลย แล้วหมาม้าขี่ม้าเป็นเหรอ
ไม่เป็นค่ะก็เดี๋ยวเขาจะมีสาธิต
แล้วจะลงม้าม้าจะขี่ม้าแล้วจะม้าม้าจะยอมให้ขี่ม้าไหม
สอน ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ยังไงนะ หรือม้าจะยอมให้หมาม้าขี่ไหมม้า
เดี๋ยวก็ไปลองดูแล้วกันพูดมาก
<laughs> อ่าเล่นกับหมาก่อนเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้มันอยากไปมันอยากไปโอ้มันอยากไป ไหนลองลองสอนมันพูดว่าเอาลูกอมดิ มีหมาใน YouTube นะพันเนี้ยเอาลูกอม เออ อืมเอานี่จะถ่ายให้ถ่ายบ้างไหมเนี่ยฮะมันถ่านกี่ก้อนกันแน่เนี่ยฮะเกตดึงถ่านมันออกมา ให้มันนิ่งๆบ้างโอ้โหดูดิ ไม่มีอยู่นิ่งเลยแล้วทำไมถูกมัดอยู่ตัวเดียวแล้วมันต้องแสบมาก ฮะตัวอื่นไม่ถูกมัดอ่ะ เออ กายชอบตัวไหน อ๋อเนี่ยตัวเนี้ยพูดได้เอาลูกอมขอมือหน่อย เออดีมากเออ ครับแมน
อ่าก่อนที่จะเริ่มขี่ม้าจริงๆนะคะเราก็ต้องดูสาธิตวิธีการขี่ม้าก่อนค่ะ
อ๋อเขามาเขากำลังจะเปิดให้ดูเหรอคะ
ใช่แล้ว
นี่เคยขี่ม้ามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเคยขี่แต่
เคย
ฮะ
ม้าหมุนค่ะ
อ๋อมา
หนูเคย
ไม่เอาดิ หนูเคยขี่กี่ครั้งอะคะ
ไม่
ฮะ อะไรอะไร
เกือกม้าค่ะ
อ๋อเกือบมาอุ้ยทำไมมันฟุ้งฟิ้งอย่างนั้น
ก็คือเป็น เปรียบเทียบได้กับเป็นรองเท้าของม้า
ฮะ โอ้เนี่ยกูโอ้อย่างงี้ฮะโอ้มีแบบแบบเด็กแบบโตเหรอคะอันนี้ของมาม่าเหรอคะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอ่ะ
哦，敢不敢拿？
<laughs> อ่ามาม่าลองใส่ดูได้ไหมคะ
ใช่ฟุ้งฟริ้งมากเลยนี่
还有这样子的
<laughs> อ่
เอ้ยพอดี
哦。
าพอดีเลย
เลย
嗯。
<laughs> เอ้ยนี่มันของเด็กๆอ่ะ
อันนี้เป็นของเด็กๆนี่อันนี้เป็นสำหรับม้าตัวเล็ก
ฮะ ฮะใส่เกือกม้าได้ ทำไมไปขี่แล้ววะ
กัน
<laughs> ฮะโอ้ดีไหม <laughs> เกตเกตกายขี่ม้าเหรอโอ้บายบายนะ <laughs> ยังไงฮะฮะ <laughs> สนุกไหมฮะสนุกเหรอ <laughs> เออขี่เป็นเลยนะเนี่ยฮะ ฮะทำยังไงอ่ะเขาบอกว่าม้าชอบไปลูบลูบคอตรงนี้ตรงตรงหองนี้ อืม
โอ้ยปล่อยเดินเองด้วยอ่ะ เป็นไงเสียวปะ นี่เขาปล่อยเด็กๆเดินกันเองเลยนะคะ ขี่ม้า
คือขี่เป็น ไม่ว่าหรอกในความเท่ มาดามแอนฮะ เฮ้ยระวังมันไปเองเลยเหรอฮะเนี่ย
ดิ
นี่มันใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
นะเว้ยอย่ามาใกล้มันมาก
ฮะ ขี่เป็นแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเป็นแล้วเขาบอกว่าถ้าจะเลี้ยวขวา
ไหนลองเบรกให้ดูหน่อยฮะ อ๋อจริงด้วยค่ะอ้าวขับต่อไปค่ะ อ่าเดินหน้า
How to go
ตกสองข้างป่ะ อ๋อพูดเอา นี่พลังเสียงอะ
ไม่ ด้วยแหละ
อ๋อแล้วเลี้ยวไงอะ
เลี้ยวขวา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลี้ยว
ยังไงฮะ หมาม้าจะตกม้ามานะคะ หมาม้าอย่าหน้าเสียค่ะ
ป้าป้าอย่ามารัดหน้าม้าเสียว
<laughs> ทำไมอ่ะ
เราเตะขานิดนึงถ้าจะให้ไปต่อเอาขาเตะเบาๆ
อ๋อเตะขาแป๊บหนึ่ง อ่า
อ่า
อ่ะเป็นละ
เลี้ยวขวาโอเค
โอเคอ่ะเตะขานิดนึง ไม่ไปค่ะ
ไปละอ๋อ
มาอย่าดึงเชือกอ่าสตาร์ทได้ค่ะใส่เกียร์ไปแล้วค่ะเออป๊าป๊าก็มีเกียร์นะคะรู้ไหมคะ
เกียร์มัว
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากเอาเบรกดิแต่ลองเบรกดิ ไม่เบรกค่ะอ๋อเบรกได้โอ้อ่าลองไปต่อค่ะ
คือถ้าจะเลี้ยวขวาให้ไป
อ่า
ให้ดึงเชือกข้างขวา
อ๋อก็ทีนี้สั่งให้มันวิ่งแล้วกระโดดข้ามรั้วไปเลยค่ะ
ถ้าจะ โน่นั่นตาย
<laughs> โอ้เก่งมากเลยอ่าไหนลองวิ่งแล้วกระโดดข้ามรั้วเลยนะคะ
พอแล้ว
ฮะ พอแล้ว
I'm afraid มากมาก
<laughs> เอาเฟรดค่ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆบ้างค่ะมาม่าขี่ไปไปทางเด็กๆสิคะ ฮะเออมาม่านี่เรียนแป๊บเดียวเป็นเลยนะคะ ฮะ โอ้กูจอบกูจอบ
ไปย่ำลงขี้ทำไมอะลูก
เอาเลี้ยวสิคะ ค่ะเป็นไงฮะ จะจำแอนเหรอโอ้มาม่าจะจำแล้วค่ะ อ่าเตรียมตัวแล้วโอ้ ตอนนี้ลุ้นมากค่ะ อ่ะ
来，请他再回来一下，好不好？
ดูซิจะจำได้ไหมจะรอดไหม กระโดดแล้วค่ะเป็นไงฮะโอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นไง เจ็บตูดมาก <laughs> เจ็บตูดมากอะ อ่าดีไหม ฮึบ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 
เจ็บตูดมาก
เป็นไงฮะสนุกไหมฮะ อาริโก้ โอ้โห <laughs> ยิ้มเลยดูยิ้มดูยิ้มมีความสุขมาก อ่าไปเองเลยเอาเลี้ยวไง ได้ไหม ได้ไหม อ๋อออกมานี่ไม่มีใครบังคับนะเกสบังคับเองเลยนะเนี่ยฮะ เป็นไงฮะ ไปเองเหรอ <laughs> อ๋อหนูเกาะอย่างเดียวเหรอโอ้ดีจังเลยนะดีจังเลยค่ะ ขี่ม้า โอ้โห นี่นี่ขี่เป็นเลยเหรอคะเกส เกส <laughs> บอกว่ามันไปเองทั้งนั้น โอ้ไปละไปรับกายแล้ว เออ เจ็บตูดไหมคะ เก่งมากเลย <laughs> เอาพึบพึบพึบแล้วโอ้ยวิ่งแล้ว <laughs> หัวเราะหัวเราะ เป็นไงลูกเวลามันเจ็บตูดไหม เจ็บเหรอ <laughs> เจ็บโอ้วิ่งแล้ว เป็นไง
สนุก
สนุกเหรออ๋อ ยากไหม ยากไหมโอ้ตากายแล้วค่ะ โอ้กายไปแล้วอ่ะ โอ้โห หลังตรงๆนะหลังตรงๆนะ หมาเต็มเลยอ่ะ หนูขี่ได้เลยเหรอลูก เออ มีมีกระดกตามม้าด้วยนะเออ <laughs> โอ้มันเป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบมาก งานนี้แล้วกายขับเป็นเลยนะขี่ม้าเป็น
ไปมาแล้ว
โอ้ยมันกระดุกกระดุกกันทำไมน่ะ <laughs> วิ่งหรือเปล่า มันไม่ยอมวิ่งแล้วมันเหนื่อย <laughs> กายก็ยังขี่หน้าที่อะไรอ่ะตัวเนี้ย
อย่างสนุก
ฮะตัวนี้นั่งมอง อ่าในขณะที่กายก็ยัง ขี่ต่อไป กระเด้งไหม เจ็บตูดไหม ไม่เจ็บเหรอมันไม่วิ่งเหรอ มันเหนื่อยแล้วอ่ะ
อ่าป๊าป๊ามาแล้วนะ Daddy ความมั่นใจเท่าไหร่คะ
ไม่มีความมั่นใจเลย
อ่า อ่ามาค่ะ <laughs>
ไม่ต้องทำอะไรเลยมันเดินเอง
เป็นไง
เออดีสนุกดี เดี๋ยวจะทดลองเบรกทีหนึ่งนะ
นี่อ่า เวลาเบรกเห็นไหมให้ดึง เตะเบาๆ เตะไปวิ่งเลย วิ่ง วิ่ง
วิ่งเดี๋ยวตกทำไงอ่ะ
<laughs> เป็นไง
เจ็บไข่ ไข่เลือดแน่เลย
<laughs> พอยังพอยัง โอ้
โอเคโอเค
<laughs>
คือ
คืออะไร
เจ็บไข่ ให้อาหารม้าค่ะเมื่อกี้ขี่ไปแล้วต้องให้อาหารม้าด้วยนะ อืมน้ำกินอะไรคะ ดูซิมามันกินอะไร อ่ะ อันนี้เป็นหญ้าค่ะอาหารเม็ดของของเกสไปดูนี่เป็นอาหารเม็ดอาหารเม็ดของหญ้าอัดเม็ดอ่า หญ้าอัดเม็ดค่ะลองจับดู <laughs> แม่แอนจูงม้าค่ะเออดูตูดดิฮะใหญ่เท่ากันเลยค่ะ <laughs> มันมันมันจูงง่ายๆป่ะคะมันมันมี
ไม่มันก็ไปเลย มันไม่มีฝืนไม่มีอะไรเขาฝึกมาอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อไม่มีฝืนใช่ไหมฮะ อ๋อถ้าฝืนนี่สงสัยอ่ะ
ไปไม่ไหว
ไม่ไหว เดี๋ยวมันกินเอง
เรากินมัน กินมันกินหญ้าแห้ง
อ่ามาม่าลองกินดูก่อนค่ะมาม่าเป็นไงฮะอร่อยไหมคะ
对，啊，这样来试试看哦哈，来这样。
<laughs> อ่ามา ขั้นแรกเลยค่ะมาอ่ากายกายมาอ่าเอาเอา
อ๋อ จักรจี้อ่ะ
<laughs> อ่ามาม่าอย่าดิ้นดิเออ <laughs> เป็นไงรู้สึกยังไง
จักร
อ่ากายอย่าหนีอย่าหนีมือนะเอา
มือไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
เอามาม่าให้อีกทีหนึ่งมาม่าให้อีกทีหนึ่ง
ไม่อยากให้
อ่ามาม่าให้อีกทีหนึ่งอ่าโอ้ ง่ายๆค่ะเหมือนให้อาหารหมา
กายเหมือนให้อาหารยีราฟอ่ะ
กาย กายหนีไปแล้ว อ่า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 ลองอีกชิ้นหนึ่งเป็นไง ฮะ
ยังเคี้ยวไม่หมดค่ะ
โอ้โห จักรจีไหม อันตัวเมื่อกี้มันพุบๆเลยนะ
คือ คือก็เหมือนป้อนอาหารหมาอะไรเงี้ยแหละ
อาหารหมา อ่า กินไหม โอ
โอ้ยตัวนี้มีหนวดด้ว้ยอ่ะ
ไม่ให้อาหารเหรอทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะบอกก่อนบอกก่อนฮะไม่กล้าเหรอกายทำไมอ่ะ ไม่กล้าเหมือนกันครับกาย
后会变白。
ฮะ
ถ่ายรูปคู่กายหน่อยดิ
ฮะ มา
สนุกมากเลย
อ่าสนุกไหมครับกาย
喜欢吃狗，
กาย
他喜欢狗。
สนุกอะครับเกสสนุกไหมลูก
สนุก
อ่าก็ใครสนใจก็มาขี่กันได้ที่เกาะ Penghu นะคะเออสนุกมากเลยทีเดียวม้าเชื่องมากเลยค่ะอ่าเป็นครั้งแรกที่ขี่ม้าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่เป็นครั้งแรก
เออโอ้ยนี่เล่นอะไรฮะเอา
เป็นครั้งแรกที่ขี่ม้าแล้วก็มีการควบ
เอาวิ่งเลยเกสวิ่ง เออเออเวียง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 เออเอา
ได้
เอาเวียงเวียงเกส
เฮ้ยระวังฟาดไกลออกมาห่างๆ
นี่เห็นไหมมันวิ่งมาตามเราไม่ทันหรอกโอ้โห โอ้โห
<laughs>
ขอลองทำนะบ้างป๊าป๊า
อ่ะเย็ดมา
อ่าเกรซมาแล้ว
รอบตัวก็พออ่ะหมุนรอบตัวหมุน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 จะให้มันทันเออ
ก็ป๊าป๊าอย่า
เออหมุนให้อย่าให้มันทันอย่าโดนแบบฟ้านะวะ อ่ะหมุนเลย ไม่เล่นแล้วอ่ะ เหนื่อย
โอเคงั้นไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายค่ะ เกรซกายบ๊ายบายเกรซกายบ๊ายบาย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย